ไปมาแล้วค่ะ วันนี้เราก็ช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official นะคะ นี่ทักทายหน่อย ทักทายหน่อยหันมา เจ้าของช่อง สวัสดีครับครัับ
ครับสวัสดีคร บ
นี่ทักทายตอนเช้านะคะ ไปปั่นจักรยานมาแล้วค่ะ ครูลีก็สีเขียวนะคะ ไปออกกำลังกาย นะคะ พี่น้องค่ะคนละคันนะคะ สองคนตายายไปซื้อกับข้าวนะคะ ก็เลยพาพี่น้องเลาะชมนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ มีอะไรบ้าง เจ้าของช่องก็เก็บของออกนะคะ รีวิวในการซื้อกับข้าวนะคะ ข้าวมันไก่ นะคะ ซื้อวันนี้แล้วก็ซื้อสลัดนะคะ สลัดโล ของเยอะแยะนะคะ พี่น้องค่ะ ซื้อนะคะ นี่ก็เป็น รถลูกชายมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นรถเก๋งจอดอยู่บ้าน เพราะทำงานที่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปทำที่บริษัท นอกจากมีประชุมนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในซอยที่ ครูลีวีระมาบ้านกรุงเทพนะคะ ก็พาชมสวนนะคะ นี่ก็เป็นรถของลูกเขยค่ะ สวนก็เป็นของ ที่มีดอกไม้นะคะ ที่ปลูกไว้ เดี๋ยววันนี้ก็จะตัดแต่งนะคะ ตัดตกแต่งให้สวยงาม นะคะ ก็ทำเป็นรั้วนะคะทำเป็นรั้วเพื่อความสวยงาม นะคะ แล้วก็มีดอกไม้ปลูกดอกพุดแซมกับดอกเข็มค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ บ้านของเรานะคะ แล้วก็นี่คือต้นกล้วยนะคะ ปลูกไว้ในสวนนะคะ กล้วยกล้วยกล้วยนะคะ กล้วยงามๆกำลังออกปีกล้วยเยอะเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เป็นปีกล้วยนะคะ เป็นปีกล้วยที่กำลังออกเครือนะคะ บรรยากาศที่เราเห็นนี่แหละค่ะ ก็ เราก็ปลูกดอกเข็มนะคะ ปลูกดอกเข็มสีสวยๆนะคะ สีสวยๆในซอยนี้เขาก็จะปลูก หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ปลูกนี่คือสวนกล้วยนะคะ น่าจะเป็นกล้วยหอมตัวนี้นะคะ กล้วยหอม หวีเล็กค่ะ เนี่ยกล้วยหอมค่ะ พี่น้องค่ะกล้วยหอม กล้วยหอมออกแล้วนะคะ ไม่ได้มาบ้านกรุงเทพประมาณ2 เดือนนะคะ กลับไปเมื่อสิงหากันยาตุลา2 เดือนนะคะกล้วยหอมออกแล้วค่ะ โอ้หวีใหญ่อยู่นะคะ พี่น้องค่ะหวีใหญ่อยู่นะคะสวนกล้วย ก็มีประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็มีมะละกอนะคะ มีมะละกอปลูกมะละกอปลูกน้อยนานะคะ ที่สำคัญเราก็ปลูกมะเขือด้วยนะคะมะเขือตะไคร้ของใช้ในครัวเรือนนะคะ นั่นก็เป็นกล้วยอีกเครือนะเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ พี่น้องค่ะกล้วยน้ำว้านะคะ ต้นกล้วยได้อย่างนี้นะคะที่บ้านกรุงเทพนะคะ เอามาฝากพี่ฝากน้องนะคะมะละกอก็ต้นสูงชะลูดนะคะแต่ยังไม่ออกผลนะคะยังไม่ออกผลนะคะ ก็ปลูกแซมไว้นะคะ ดอกไม้ก็ปลูกนะคะปลูกม่วงคามนะคะ ปลูกกระดังงานะคะหลายอย่างหลายชนิดที่สำคัญเราก็จะมีตะไคร้ค่ะมีตะไคร้ของที่ต้องกินต้องใช้ในครัวเรือนนะคะตะไคร้ก็มีประโยชน์ เอาไปต้มยำทำแกงได้หมดนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วถัดมาก็เป็นกะเพราค่ะพี่น้องคะบ่มีกะเพราอยู่บ่ได้เด้อค่ะปลูกกะเพรานะคะ ปลูกกะเพราด้วยค่ะพี่น้องค่ะปลูกกะเพรา นี่ค่ะเป็นมะละกอนะคะ เป็นมะละกอ ที่ปลูกไว้นะคะ กล้วยอีกหลายเครือค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นกระเจี๊ยบค่ะ เป็นกระเจี๊ยบกำลังออกฝักนะคะ ก็เพื่อจะหาอากาศหายใจกระเจี๊ยบนะคะ นี่ก็เป็นดอกกระดังงาสีเหลืองสวยค่ะ สวยมากนะคะกำลังออกดอกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะแต่กรุงเทพไม่หนาวหรอกค่ะ กรุงเทพไม่หนาวนะคะ นี่ก็เป็นม่วงคามนะคะ ม่วงคามนะคะเป็นไม้เลื้อยที่ปลูกไว้ข้างบ้านเนาะค่ะเนาะ เข้ามาก็จะเป็นกล้วยนะคะนี่ปีกล้วย พ่อบ้านเก็บมาเดี๋ยวเราก็จะมาแกะ นะคะนี่ก็เป็นกล้วยเหมือนกัน ต้องให้เขาพาไปซื้อนะคะ นี่ก็เป็นกล้วยอีกเครือหนึ่งนะคะ กล้วยหลายเครืออยู่มารอบนี้นะคะใหญ่อยู่ค่ะ ใหญ่อยู่นะคะ นี่ค่ะ เครือนี้นะคะ นี่ก็อีกเครือหนึ่งค่ะหลายเครืออยู่นะคะ แต่กล้วยปีนี้อากาศมันร้อนนะคะพี่น้องขามันก็เลยไม่ค่อยจะใหญ่นะคะ2 เดือนนะคะ2 เดือนจะมาทีนะคะรอบนี้มาด้วยรถไฟค่ะ มาด้วยรถไฟไทยนะคะ นั่งรถสปรินเตอร์มาราคา500นะคะ ขากลับก็นั่งอีสานวัฒนากลับนะคะพี่น้องค่ะอีสานวัฒนาก็จะนอนกลับนะคะ ที่จริงก็นั่งสปรินเตอร์ได้ลูกสาวบอกนอนกลับ คืนวันเสาร์นะคะ คืนวันเสาร์ นี่ก็เป็นกล้วยอีกเครือนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็อีกเครือหนึ่ง เดี๋ยววันนี้พ่อบ้านก็จะตัดใบออกนะคะ แล้วก็มะละกอนะคะดูสูงนะคะเพราะว่าเขาต้องการอากาศหายใจเนาะมันก็เลยสูงค่ะนี่ พี่ชายนะคะพี่ชายก็จะช่วยดูนะคะ หลายเครืออยู่ค่ะกล้วยรอบนี้นะคะต้นใหญ่ขึ้น เพราะว่าแล้วข้างล่างก็มีมะนาว ไม่ได้มุดไปดูเลยว่าออกหรือไม่นะคะ ก็ปลูกแซมกันไปนะคะนี่ก็เป็นกล้วยนะคะ เริ่มตัดไม่ไหวแล้วนะคะก็มาเองก็มาตัดเองนะคะ นี่ก็เป็นกล้วยเตี้ยค่ะ กล้วยเตี้ยค่ะพี่น้องค่ะนี่ พันธุ์กล้วยเตี้ยนะคะใหญ่ใหญ่ ใหญ่งามสมอยู่ค่ะ นี่กล้วยเตี้ยนะคะต้นเตี้ยๆแต่ก็ มีลูกให้เราได้กินนะคะนี่ต้นไม่ใหญ่ค่ะ แค่ครึ่งเอวนะคะต้นแค่ครึ่งเอวใครสนใจอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อครูลีวีระศรีสะเกษ Official นะคะ มีพันธุ์แจกนะคะ ก็คล้ายๆกล้วยหอมนะคะเป็นกล้วยสีเขียวนะคะ นี่แหละค่ะคือบรรยากาศสวนกล้วยของเรานะคะ สวนกล้วยที่กรุงเทพนะคะสวนที่ศรีสะเกษก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปดู มะเขือนะคะพี่น้องขาไปชมมะเขือเนาะ นี่ก็ตัดใบนะคะต้องไปทำอีกต้องใส่รองเท้าบูทนะคะเพราะว่าหญ้ามันจะคันนะคะ นี่ก็เป็น อีกอันนึงก็คือมะเขือค่ะ มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นกระแท่นต้นหนุ่มสาวๆหนุ่มๆอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งไหนผัดนะคะสมัยเด็กๆเรานะคะนี่ค่ะลูกใหญ่นะคะเดี๋ยววันนี้ครูลีก็จะเก็บไปต้มกินกับ น้ำพริกปลาร้านะคะ อร่อยค่ะพี่น้องค่ะนี่ดกอยู่นะคะ ก็จะเก็บไปทานเนาะต้นเดียวก็กินไปนานเลยนะคะรอบที่แล้วก็ได้กินนี่ค่ะลูกใหญ่นะคะ โอ้ยลูกใหญ่แห้งค่ะพี่น้องค่ะลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ ก็เป็นอันว่าวันนี้เราก็จะเก็บมะเขือไปต้มกินนะคะ นี่แหละค่ะ เอาละค่ะ มีความสุขในสวนแล้วก็ตัวนั้นก็เป็นดอกดาหลานะคะยังไม่ออกดอกกับข่านะคะ แล้วก็มีใบชะพูค่ะนี่ใบชะพูแก้ปวดฟันนะคะ ก็มีถังน้ำไว้นะคะ อากาศมันดีก็ไม่ต้องรดนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าเห็นว่าคลิปดีก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี อัญชครูลีวีระ ศรีสะเกษ Official ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ